แฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ เจ้าของมหายันรวยสิบทิศนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะครับ ในการหาเงินช่วยน้องๆที่อยู่ตามถิ่นทุรกันดารนะฮะ หาทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนนะฮะ อุปกรณ์การกีฬาต่างๆ ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ทำไปหลายที่แล้วนะฮะ ผืนนี้ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษอีกผืนหนึ่งนะฮะ ที่อาจารย์ทำขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ถือว่าเป็นเลขมังกรใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขนาดไซส์ เจ็ดสิบแปดเซนจุดเก้ามิลนะ ผืนขนาด เจ็ดแปดเก้า อันนี้อาจารย์เนี่ยได้ใส่ณทั้งหมดนะ ณ หนึ่งร้อยแปดเนี่ยเราคัดณมาทั้งหมด เจ็ดณด้วยกัน ซึ่งเป็นณที่เกี่ยวกับเมตตาค้าขายการงานการเงินนะฮะ เกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็ความรักนะฮะ ลองมาดูนะฮะ ณตัวแรกตัวด้านในนี้นะฮะ ถือเป็นณตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นยันเทาะป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัย ถือว่าเป็นณตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนี่ก็เป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับ ตัวที่สามนี่ฮะเป็นพุทธซ้อนก็ถือว่าเป็นณเกี่ยวกับเมตตาสูงสุดนะครับ อันที่สี่ตรงนี้ก็เป็นณเก้าชั้น ก็คือเป็นณแห่งความมั่นคงในธุรกิจการงานนะฮะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีมากนะครับ ณอันที่ห้าตัวนี้นะฮะที่อยู่ด้านนอกเห็นสีขาวๆทั้ง รอบนอกนี้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าพุทธเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการหาเงินหาทองคล่องนะครับณตัวที่หกก็เป็นตัวณอกแตกนะฮะ อันนี้เกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์นะฮะ ทำให้คนชอบเรารักเรานะฮะ เราเป็นเจ้านายลูกน้องก็รักแล้วก็เคารพเรานะฮะ ถ้าเกิดเราเป็นลูกน้องเจ้านายก็ให้ความรักเรานะฮะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ดีนะครับ มาดูณอีกด้านหนึ่งฮะ ณด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ ที่อาจารย์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าณวน ณเวียน ณหลงไหล ณเมตตา ณโมพุทธายะนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความเมตตาเหมือนกันนะครับ ค้าขายดีนะครับ เจ็ดณแปดรอบพระคาถา มีหัวใจพระคาถาที่อาจารย์ใช้ทั้งหมดคือเก้าพระคาถา ซึ่งเน้นในเรื่องของพระคาถาที่เกี่ยวกับ เมตตาค้าขายดีนะครับ การงานการเงินดี โชคลาภนะฮะ ความรักดีนะครับ อยู่ในผืนพยัญชนะนี้เก้าพระคาถาด้วยกัน หนึ่งคือนะโมพุทธายะ หัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ สองคือนะมะอะอุ ป้องกันภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัย สามคือนะมะพะทะหัวใจธาตุทั้งสี่นะฮะ ในการปรับธาตุหนุนดวง สี่คือนาชาลิติหัวใจพระศิวลีนะฮะ เน้นเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายการงานการเงินดี ห้า คืออิสวาสุ อิสวาสุก็เน้นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นนะฮะ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยด้วยนะครับ หกก็คืออุอากาสะนะหัวใจเศรษฐี หัวใจเศรษฐีก็เน้นในเรื่องของการเงินการงาน เหมาะสำหรับคนที่ทำการค้าเงินผ่านมือเยอะๆนะ หรือเล่นหุ้น ปล่อยเงินกู้อย่างนี้นะครับ เจ็ด ก็คือพุทธังสังมินะ พุทธังสังมิก็เป็นการกล่าวนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้ท่านประทานพรให้เรา แปดก็คือสุนะโมโลนะฮะ สุนะโมโลก็คือหัวใจขุนแผนนั่นเอง ก็เน้นในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตานะครับ เก้า ก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะนะฮะเป็นพระคาถาที่เกี่ยวกับการปรับธาตุ ธาตุไฟธาตุอารมณ์ต่างๆไม่ให้เรามีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวหรือในบริษัท อาจารย์เนี่ย มีเจ็ดนะนะฮะในผืนพยัญชนะนี้ แปดรอบ เก้าพระคาถาขนาดผืนพยัญชนะก็เจ็ด แปด เก้าก็ถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ เป็นเลขเฮงนะฮะเลขมงคลถือว่าเป็นเลขมังกรเลยทีเดียวอาจารย์ยังใช้สีที่เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ โดยใช้สีด้วยกันทั้งหมดสามสีด้วยกันนะก็คือใช้สีเงินสีทองและก็สีนาคขอแนะนำผืนพยัญชนะนี้นะสำหรับคนที่ ชอบ ในศาสตร์ของตัวเลขนะอันนี้ทำแค่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าผืนนะครับสามารถลงวันเดือนปีเกิดได้ตั้งแต่หนึ่งคนสองคนสามคนก็ได้สูงสุดได้ที่ห้าคนนะครับ
แต่คนธรรมดาจะเชื่อและศรัทธาแล้ว ยังมีพระอาจารย์เกจิดัง ๆ อีก อย่างคนที่สนิทสนิทกับผมนะครับ อย่างพี่บอยพิษณุนิ่มสกุลนะฮะ หรือว่าพี่ลาล่า พี่แหลมมริสัน พี่เหลือเฟือนะครับ หรือว่าอาแอดสมบัติเมธานีนะครับ ก็ยังยืนยันและ confirm ครับว่า ชีวิตดีขึ้นจริงๆออฟไปลองเลย ตอนนี้นะครับผมก็มีมหายันรวยเป็นของตัวเองแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นด้วย อาจารย์ได้บอกเอาไว้แล้วครับว่าออฟนะจากนี้ก็ให้เตรียมรับมือเอาไว้ให้ดี เดี๋ยวออฟได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเองแน่นอนนะครับ